สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสู่เนื้อหาของ Workshop จริงๆมันจะต้องมีEP ที่ 2.2 นะครับ ก็จะเป็น เรื่องของการทำหน้าจัดการข้อมูลอาหารนะครับ แล้วก็จะมีการสร้าง list ที่มาจากฐานข้อมูลในพวกหมวดหมู่ที่เราทำไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวหนึ่งนี่แหละที่น่าจะใช้กันนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า EP นี้น่าจะยาว <laughs> น่าจะยาวนะครับ แต่ก็ มาดูกันละกันนะครับ ก็คงคือมันยาวก็จริง แต่มันก็ถามว่ามันยากไหม คือมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาเลยเริ่มกันเลยละกันนะครับ จากเมื่อตัว 2.1 ก่อนละกันเนาะ จากตัว 2.1 เมื่อคราวที่แล้วที่เราสมมุติเราทำล็อกอินได้นะครับ เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะอยู่ในเรื่องของหมวดหมู่เนาะ นี่หมวดหมู่ที่เราสามารถทำแล้วก็เพิ่มลบแก้ไขได้สมมติผมเพิ่ม หมวดหมู่อาหาร หมวดหมู่หนึ่งไปอีกหมวดหมู่หนึ่งแล้วกันผมใช้ คำนี้เป็นประเภท ของข้าวนะครับ อาหารจานหลักนะผมใช้คำนี้อาหาร จานหลัก วันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มไปนี่นะครับ มันก็จะเป็นหมวดหมู่ที่เราสามารถ เพิ่มได้ นะเพิ่มไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วแล้วแก้ก็ได้ลบก็ได้ไม่น่ามีปัญหามากนะครับเนี่ยแก้ก็กดเข้ามาแก้ได้ นะครับ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของ เรื่องของเมนูอาหารกันบ้างนะครับ เมนูอาหาร คือจริงๆตัวนี้ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ไม่ได้ยาก เมนูอาหารตัวนี้นะครับก็ มันจะมาจากตาราง food นะฮะนี่ผมเปิดตาราง food ไว้อยู่แล้วนะตาราง food ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 field นะครับ มี food ID มี food name food price food image นะครับ มี แล้วก็มี category ID ไอ้ตัว category ID ตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราจะสร้างเป็นตัวเลือกให้เราเลือกเอานะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นอะไรนะครับ แล้วมันก็จะมาเก็บเอาไว้ได้ว่าหมวดหมู่อาหารชนิดนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันจะได้รู้ว่า มันอยู่ใน อาหารแต่ละอย่างมีหมวดหมู่ไปแล้วแล้วก็หมวดหมู่แต่ละอย่างมีอาหารอะไรบ้าง ลักษณะก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นะครับ ก็หลักๆตัวใหม่ที่เราจะเจออีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นการอัปโหลดรูปนะครับ อย่างเช่นตัว Food Image Food Image เนี่ยคือการอัปโหลดรูปครับ คือรูปที่เราใส่ไป ตรงเนี้ยเวลาเก็บมันจะเก็บเป็น path รูป มันไม่ได้เก็บเป็นรูปจริงจังนะ เก็บเป็น path รูป แต่รูปของเราจะถูกย้ายเข้าไปในโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการ นะครับ จะเก็บเป็น path รูป นี่ก็ธรรมดาครับ เก็บเงิน เก็บชื่อ แล้วก็จะมีตัว Food ID ที่เป็น auto increment อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวทำช่องทึบๆเอาไว้เฉยๆนะครับ ไม่ให้กรอกอะไร เดี๋ยวมันเลขมันเด้งขึ้นมาเองได้นะครับ ก็จะเป็นหลักๆของ field นี้ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราทำไว้ถ้าอยู่ในหมวดหมู่อาหารเนี่ย เราจะทำหน้าที่ชื่อว่าหน้า manage ทิ้งเอาไว้ละ นี่ผมทำหน้าตัวใหญ่ทิ้งไว้เลยนะครับ หน้า manage manage ก็คือหน้าเมนูอาหารนั่นแหละนะครับ เป็นตัวใหญ่จริงๆ คือ ถ้าเราจะดีๆอาจจะใช้เป็น food ก็ได้ จะเปลี่ยนทีหลังก็ได้ แต่ผมไม่เปลี่ยนละนะครับ เพราะว่าเหมือนหน้าหลักของผมน่าจะเป็นตัวอาหารนี่แหละนะครับ เป็นตัว food ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มที่หน้า manage เลยละกันนะครับ เราจะได้ ไปได้ เรื่อยๆเลย เพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นส่วนที่ เอาไว้ใช้ แสดงผลนะครับ เอาไว้ใช้ทำนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำตรงนี้ เรียบร้อยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ โอเคครับปะทีนี้ เราไปเลยแล้วกัน ผมก็จะเปิดไฟล์ตัว manage นะครับ เปิดไฟล์ manage ขึ้นมานะครับ จริงๆผมจะทำคล้ายๆกับตัวโฟลเดอร์เดิมนะ จริงๆโฟลเดอร์เดิมในที่เราทำไว้ ไอ้พวก category นำหน้าเนี่ย ไอ้พวกที่ category นำหน้าพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับหมวดหมู่หมดเลยนะครับ category ธรรมดานี่น่าจะเป็นหน้าจัดการที่เป็นเหมือนหน้าของพวกเราเนี่ย เป็นเหมือนหน้า manage นะฮะที่เป็น list รายการ มีหน้า add ซึ่งเป็น หน้าที่เอาไว้เป็นหน้าฟอร์มเพิ่มข้อมูล มี delete เป็นหน้าลบ มี edit เป็นหน้าแก้ มี insert คือเป็นหน้าที่รับมาจาก add นะครับ เอาไปเพิ่มฐานข้อมูล แล้วก็มี update ที่รับมาจาก edit ไป แก้ไขในฐานข้อมูล แล้วก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ ในที่นี้ของเราพอเราเป็น manage เนาะ เป็นหน้าของการจัดการ ผมก็จะคล้ายๆ จริงๆผมควรเปลี่ยนเป็นชื่อ food แล้วมันจะดูง่าย แต่ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน นะครับ เพราะว่า ทำมาไว้เองแล้วก็ใช้อย่างนี้เลยแล้วกัน ผมมาใช้ชื่อ manage นี่แหละนะครับ manage คือเป็นหน้าหลักนะครับ แล้วก็จะมีหน้าย่อยๆ ก็น่าจะเป็นตามนี้ครับ มี add delete edit insert update น่าจะคล้ายๆกันเลย นะครับ น่าจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆทำไปแล้วกัน อย่างแรกเรามาทำหน้าแรกก่อนเลยนะครับ คือหน้าของ manage ที่เรามี source code เป็นตัว template แปะไว้อยู่แล้วนะครับโอ้เมื่อกี้มีแป๊บๆตกใจเลย นะครับ อ่ะ ผมก็เลื่อนลงมาแล้วกันนะครับ อย่างแรกตรง title เดี๋ยวผมใส่ไปก่อน นะครับ ใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็น อันนี้ต้องพูดตามตรงว่า ใช้เป็นอะไรดีนะ รายการอย่างนี้กัน รายการข้อมูล อาหารนะครับเซฟไว้ดูแป๊บดูแป๊บ นะขึ้นมาละ รายการข้อมูลอาหารนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ ทำไมมันดูหน่วงๆอ่ะโอเค นะครับอ่ะมาเริ่มนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เจอ h1 ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ h1 คืออะไร h1 ก็คือตัวฟอนต์ของพวกเราครับที่มันแปะมาตั้งแต่บนหัวเนี่ยครับ ก็ลบทิ้งไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ นะครับ ผมลบทิ้งไปเลย ข้างใต้ HR เนาะผมก็ ค่อยๆเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกผมขอใส่ div ไปก่อนตัวหนึ่ง div ตัวนี้นะครับจะเป็น div class ใส่ class container ลงไปนะครับ ตัว div class container ตัวนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าผมก็จะทำให้ หน้าจอของพวกเรามันไม่เต็มจอนะครับ นี่ผมประกาศไว้ก่อนแล้วก็ ครอบหัวครอบตูดไว้ครอบหัวครอบท้ายไว้ นะครับ ก็คือ save ยังวะ ยัง save ก่อนแล้วก็ดูนะครับ คือพูดง่ายๆว่าผมจะทำให้มันมี space อยู่ข้างๆสักหน่อย คือไม่ได้ให้มันเต็มจอ คือให้มันอยู่แค่ประมาณลักษณะประมาณนี้ก็พอ นะครับ ก็อาจจะเหลือที่ว่าง ไม่แน่ใจว่าว่างประมาณนี้อยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่ได้น้อยไปกว่านี้ อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะประมาณแบบนี้แทนนะครับทีนี้มาเริ่มกันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ภายใน div class container นะครับ จะเป็นเนื้อหาของพวกเราอย่างแรกผมใส่ก่อนเลยครับ จะติดก็ได้ จะเว้นๆหน่อยก็ได้ให้มันดูดีเนาะ ผมใส่ h1 ไปก่อนเลยนะครับ เป็นรายการนะครับใส่ชื่ออะไร รายการ ข้อมูล อาหารนะครับ ติดติดติดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมใส่คลาสให้มันหน่อยโอ้โห ภาษาไทย ใส่คลาสให้มันหน่อยนะครับ ก็คลาสแรกผมอยากให้มันอยู่ตรงกลางครับ text ขีด center นะครับ อาจจะมีเว้นๆจากด้านบนหน่อยก็คงจะเป็น m margin top เนาะ margin top เอาจริงเป็น my เลยก็ได้ ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เอาเป็น สัก4ก็ได้นะครับ สัก4ใส่ไว้ก่อนไม่เป็นไรหรอกครับ ใส่ไว้ก่อนดู โอเคนะครับ มาละ รายการข้อมูลอาหารแล้วทีนี้ สิ่งที่เราทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมีปุ่ม อยู่ เดี๋ยวเราจะมีตาราง นะครับ ลักษณะคือของหน้านี้จะเป็นประมาณนี้ ตารางเนี่ยหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ โค้งๆเอาไว้นิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็มีปุ่มเนาะ พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเรากลับไปทำที่ปุ่ม โอเคไหม กลับไปทำที่ปุ่ม เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาทำที่ปุ่มคือปุ่มมันก็จะเป็นหน้าฟอร์มครับ หน้าฟอร์มเพิ่มข้อมูล พอทำฟอร์มเสร็จเราก็จะกลับมาหน้านี้ทำตารางให้มันสมบูรณ์ว่ามันสามารถโชว์ข้อมูลอะไรได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับหลังจากรายการข้อมูลอาหารเนาะ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ในการ ทำข้างในละผมก็ใส่ div ไปก่อนนะครับ div แรกนะครับเป็น class row นะครับ class row ตัวนี้นะครับก็คงจะเป็นปุ่ม นะครับ เอาไว้ใส่ปุ่มแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้ใส่ปุ่มผมก็ขอใส่ div ข้างในอีกทีนึงนะครับ เป็น class col ขีด12 เลยตัวใหญ่เลย นะครับใส่ text ขีด end ด้วยให้มันไปอยู่ท้ายๆ นะครับ ข้างในคลาสนี้มีอะไร พูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเรากำลังสร้างแถวให้มานะครับ แล้วก็บอกว่าของที่อยู่ข้างในให้มันไปชิดซ้าย ให้มันชิดทางขวา end ก็คือทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ปุ่มลงไป ผมก็จะใส่ปุ่มลงไปนะครับ ก็จะเป็น input นะ type เฮ้ยโทษไม่ใช่ input เป็น tag A tag A เป็น tag A ครับ เป็น tag A href เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ชื่อนะครับ ก็จะมี class เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็เป็นเพิ่ม นี่เป็นข้อความเนาะเพิ่มข้อมูล อาหาร นะครับ ก็จะมีคลาสอะไรบ้างที่จำได้นะครับ ถ้าเป็นของ Bootstrap มี btn นั่นนึงอะ btn คือเป็นคลาสปุ่ม แล้วก็ btn ขีด เวลาเพิ่มก็ใช้สีดีวะ ขอดูหน้าหมวดหมู่ก่อน ใช้สีฟ้า info นะครับใช้สีเดียวกันใช้สีเดียวกันนะครับ btn กับ btn ขีด info นะครับดูสภาพก่อน เดี๋ยวเด้งเด้ง เด้งแจ้งเตือนนะครับดูสินี่มาแล้วนะครับ อาจจะอยู่ชิดขวาไปก็ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวตารางเราจะใหญ่ นะครับ เดี๋ยวตารางเราจะใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ปุ่มมาละ ทีนี้เดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้รอเลยก็ได้นะครับ ลิงก์ของเราเราจะเป็นหน้า manage นะครับ ผมจะใช้ manage นำหน้านะครับ แล้วก็จะตามด้วยunderscore add นะครับ มันจะได้รู้ว่าหน้านี้เป็นหน้าของการเพิ่มข้อมูลของตัว manage นี่แหละกับ php นะครับ นี่เนาะ เรียบร้อย นี่คือแถวแรกนะครับ แถวแรกเอาไว้ใส่ อย่างที่บอกแหละ แถวแรกเอาไว้ใส่เนี่ยครับ ข้อมูลอาหาร นะบอกไว้ใส่ตัวของมัน ทีนี้ครับที่เหลือ นะที่เหลือเดี๋ยวเราจะใส่ เป็นตาราง นะเป็นตาราง ตารางก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ หลักๆ ก็ใช้คล้ายๆกัน เดี๋ยวเราสร้างแค่ในส่วนของตารางแล้วก็หัวตารางทิ้งไว้อ่ะผมก็ สั่ง คาร์ดแล้วก็คอขีด12โผล่มาอีกอันนึงแล้วกัน นะครับ อันนี้จะเป็นแถวที่2นะ คือพูดง่ายๆว่ามันก็จะเริ่มอยู่ตรงนี้ละ ข้างล่างข้างล่างปุ่มละ นะครับ จะเริ่มอยู่ตรงนี้ละ นะครับอ่ะก็ใส่ไปนะครับ ในที่นี้นะครับใส่อะไร เราต้องการจะใช้ตารางอยู่แล้ว ผมก็ใช้เป็น table นะครับ table นี่นะครับ ก็ table มีอะไรบ้าง มี class แหละนะครับ มี class แหละแน่ๆครับ class table นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ tr ก็คือแถว ว่ามันจะมีกี่แถว เออว่ามันมี ว่าเรากำลังจะสร้างแถว tr คือสร้างแถว แล้วก็ในแถวเนี้ย จะมีกี่ เขาเรียกว่าไง จะมีกี่ field ที่อยู่ข้างในนะครับ ที่มันแสดงผล ผมจะใช้แถวบนสุด จะใช้เป็น th แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอีกแถวหนึ่งค่อยเป็น td นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ก่อน ไม่มั่นใจว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปดูฐานข้อมูลนะครับ ไม่มั่นใจเลยไปดูฐานข้อมูล มี ลำดับ ชื่อ ราคา รูป แล้วก็มีชนิด เขาเรียกว่าอะไร หมวดหมู่หมวดหมู่อาหาร นะครับ แล้วก็คงมีเพิ่ม เอ้ย แล้วก็มีแก้ไขกับลบนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆก็คงมี 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 ตัว นะครับ TD น่าจะมี7เอ้ย TH น่าจะมี 7 ตัว นะครับ ก็ใส่เลย ผมใส่เป็นภาษาไทยไปเลยนะ ข้างในก็จะมี ลำดับอันแรกนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือชื่อ อาหาร อย่างที่ 3 ผมขอเป็นหมวดหมู่แล้วกันเนาะ หมวดหมู่ นะครับ อย่างที่ 4 นะครับ อย่างที่ 4อย่างที่ 4 เป็นราคานะครับ อย่างที่ 5 เป็นภาพแล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อีก2สุดท้ายก็จะเป็นแก้ไขกับลบประมาณนี้ นะครับอ่ะไปดูก่อนคร่าวๆนะครับ ฮึบนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ fill จะเยอะหน่อยนะครับ ผมบอกแล้วผมถึงใช้เต็มจอ <laughs> นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ก็จะเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เยอะๆหน่อยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำแถวสมมุติข้อมูลเอาไว้แถวหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆว่าแถวนี้แทบจะไม่แตะต้องอะไรมาละนะครับ เราจะมาทำไว้แถวหนึ่งเพื่อแถวนี้จะเป็นแถวที่เอาไว้ใช้ ในการวนลูปของพวกเรา ผมก็ใช้ tr นะครับ และข้างใน tr รอบนี้เป็น td นะ เราจะมี td ทั้งหมด 7 ตัวตามชื่อของไอ้ข้างบนนั่นเลย 3 4 5 6 7 นะครับ 7 ตัวเท่ากัน นะครับ นี้ก็สมมุติข้อมูลไป เช่น หมายเลข1นะ1ชื่อเมนูอาหารอะไรดี ภาษาไทยแล้วกัน ปลาทอด นี่นะครับ หมวดหมู่ อาหาร จานหลักนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีราคา ราคาสัก 250 นะครับ แล้วก็มีภาพ ภาพในที่นี้เนี่ย จริงๆมันต้องใส่รูปแต่ผมยังไม่ใส่นะ ผมใส่จุดๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีแก้ไขกับมีลบก็ใส่จุดๆไว้ก่อน ตรงนี้คือที่ไม่ทำใส่ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาทำตอนที่เราวนลูปทีเดียว นะครับ ดูผลลัพธ์ก่อนว่ามันมีไหม จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวเราไปเพิ่มข้อมูลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำตรงนี้กัน ตรงนี้เราก็จะพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตามนั้นเลย เราจะพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วย ถ้าเกิดเราทำไปเลย บางทีมันยังไม่พร้อมนะครับ เราอยากให้มีข้อมูลก่อนเราค่อยทำมันดูจะ เป็น pattern ที่ดูง่ายกว่า เพิ่มอะไรแล้วเราก็จะได้เห็นในหน้านี้ นะครับ โอเคเนาะโอเคครับป่าทีนี้เราจะทำที่เพิ่มข้อมูลอาหารนะครับ เพิ่มข้อมูลอาหารในที่นี้นะครับ มันจะอยู่ที่ปุ่มของพวกเราคือปุ่มนี้ เดี๋ยวเราจะไปสร้างหน้าที่ชื่อว่า manage_add.php นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การสร้างหน้านี้ไม่ต้องคิดมากครับ เราจะเปิดไฟล์ template ของพวกเรา ซึ่งไฟล์ template ของเราคือเป็นไฟล์ที่เราทำเป็นโครงของมันไว้ เราจะเปิดไฟล์นี้แล้ว save as ผมเปิดไฟล์ template นะครับ นี่เนาะไฟล์ template เป็นไฟล์ที่เราทำไว้แล้วนะครับ มีเค้าโครงมีอะไรหมด แต่เราจะ save as นะครับ save as เลย จาก template เรา save as เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า manage manage ตก <laughs> manage_add ละกันนะครับ .php นะครับนี่ เรา save as นะครับ เรา save as จากไฟล์ template นะครับ เป็นชื่อนี้ นะครับ แล้วก็กด save โอเคนะครับ เป็นนี่แล้วนะ นี่นะ เป็น manage_add แล้วนะครับ อ้าว ทีนี้ค่อยๆมาแก้ครับ ผมแก้ทีละอย่างครับ แก้ title ก่อน title ก็คือชื่อแท็บเนาะ ผมก็เป็นเพิ่ม นะครับ เพิ่ม ใช้คำว่าอะไร รายการอาหาร เพิ่มรายการอาหาร ใส่แค่นี้ไปก่อน นะครับ อยากรู้ว่ามาไหม ก็เลื่อนลงอีกสักนิดนึง ก็ ดูไปก่อนก็ได้ครับ <laughs> เพิ่มข้อมูลอาหารมาไหม นี่เห็นไหม เพิ่มรายการอาหาร จริงๆต้องเขียนว่าเพิ่มรายการอาหาร เพิ่มข้อมูลอาหารเนาะ นะครับ เดี๋ยวแก้นิดนึง มันจะได้ชื่อจะได้เหมือนกัน เพิ่มข้อมูลอาหาร นะครับ save โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ที่เดิมครับ ตรง h1 เหมือนเดิมเลย ก็คือจะเป็นตัวหน้าฟอร์มของพวกเราที่พวกเราทำกันเอาไว้ นะครับ และเดี๋ยวเราก็จะมา ปรับในส่วนฟอร์มของพวกเราตรงนี้กันแทน นะครับ โอเคเนาะ นะครับ ถ้าไม่ทันก็ pause เอาไว้นะครับ แล้วค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งมา ทีนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำในตัวหน้า add ละ อย่างที่บอก อย่างที่เคยทำไปในตัวของ category เมื่อเราทำฟอร์มของหน้า add เสร็จ เดี๋ยวเราจะ save as อีกอันหนึ่งไว้เป็น ตัวไว้ edit เลยนะครับ มันจะได้สร้างทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงตอนเราทำ edit อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้เร็ว ไม่งั้นนะครับ โห ผมบอกเลยว่า อ้าว จอผมเรียบร้อย เฮ้ย ย่า อ้าว ทุกคนครับ จอผมมีปัญหาครับ อ้าว จริงนะเนี่ย <laughs> จริงนะเนี่ย เครื่องคือโน้ตบุ๊กผมตอนเนี้ย ผมไม่เห็น อะไรเลย จออยู่ดีก็ดับไปครับ ขอ อาจจะหยุดไว้ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะมี part ต่อมาเป็นต่อจากตัวนี้นะครับ ขอหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวปรับปรุงก่อน